สวัสดีครับ อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับชาวไร่นา Channel ครับ คลิปนี้ก็ยังอยู่กับรถคีบ3ล้อเอวหวานอยู่นะครับ BALL CANE LOADER ครับ 120 พามาชมการขึ้นอ้อยครับ ใส่ มิตซูบิชิ ฟูโซ่ 220 TURBO ครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับ ได้ดู การขึ้นอ้อยโดยใช้รถไถนะครับ จะเป็นรถไถแล้วก็นำรถไถเนี่ยไปติดคีบ แต่ทีนี้ไม่ต้องติดคีบเลยครับ รถตัวนี้เป็นรถคีบโดยกำเนิดครับ รถคีบแบบ3ล้อนะครับ คีบไม้ก็ได้นะครับ คีบอ้อยก็ได้ ตัวนี้ใช้ตัวเดินไฮดรอลิกนะครับ เดินหน้าถอยหลังด้วยมอเตอร์ไฮดรอลิก 3 สูบครับ ตัวนี้ก็คล่องตัวนะครับ น้ำหนักก็เบา ชาวไร่นา Channel ครับ ชาวไร่นา Channel กดติดตามผมมาด้วยครับ เขา YouTube ดูอยู่บ่ ครับผมเพิ่งเฮ็ดช่องใหม่หรอครับคนติดตามยังบ่หลาย กระทายเกี่ยวกับการเกษตรแบบนี้ครับ
ชาวไร่นา
ชาวไร่นา Channel ครับผม ไอ้ใส่ไปรอบนึงจักตันนะครับ อ๋อ ครับ ก็คุยกับพี่โชเฟอร์ครับ รอบนึงก็ใส่ประมาณ 30 ตันนะครับ เพราะว่าทางออกเองก็เป็นบ้านนอกครับชนบท สายไฟเข้าบ้านก็ต่ำครับ แล้วก็อีกอย่างก็วิ่งบน ถนนมิตรภาพด้วยครับ จะบรรทุกเยอะๆไม่ได้ครับ เพราะว่าน้ำหนักมันจะเกิน บรรยากาศยามเย็นครับกับชาวไร่อ้อยครับ วิถีชีวิตชาวไร่ก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็พามาดู อีกมุมหนึ่งของการคีบอ้อยใกล้ๆเลยครับ ก็ใช้ล้อหลังนะครับในการบังคับเลี้ยว บางท่านก็เคยเห็นแต่สามล้อเครื่อง สามล้อตุ๊กๆนี่ก็สามล้อคีบอ้อยครับแม่ สำหรับชาวไร่ก็จะคุ้นหูคุ้นตากันดีอยู่แล้วครับรถคีบแบบนี้ แต่สำหรับบางท่านก็อาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอ ไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามชาวไร่นา Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ